หอบหืดนี่มันจะหายใจขัดๆนะคะทำมันยังก็เหนื่อยอะค่ะ เป็นเยอะชนิดที่ว่า 2-3 วันก็ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ เคยแค่คิดสั้นเหมือนกันเนี่ยค่ะ แบบว่ามันทำอย่างไม่ได้เลยเนาะว่าชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปกาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงมาไงคะถึงมาเปิดใจให้ Balance ยูคอ
ครั้งแรกเลยนี่ซื้อตอนนั้นโปรโมชั่นนะคะ 2 แถม
ค่ะ
1นะคะ ตั้งแต่กระปุกแรกก็รู้สึกว่าดีขึ้นเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันบ่ค่อยหอบ แล้วก็อันกระฉับกระเฉงค่ะ นับตั้งแต่กินมาถึงปัจจุบันนี้ก็ 5 เดือนกว่าแล้วค่ะ ที่ไม่ได้ไปฉุกเฉินเรื่องหอบเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เต็ม10คะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
ให้ 10 คะแนนไปเลยค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอสันทรายค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้นะคะชิวยังอยู่ที่บ้านลูกค้าอยู่ค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะถึงเคยขนาดคิดสั้นค่ะเพราะว่าลูกค้านะคะมีภาวะของโรคหอบหืดค่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะว่าทำไมลูกค้านะคะถึงคิดอย่างนั้นนะคะเป็นหนักขนาดไหนเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะว่าเป็นใครอายุเท่าไหร่เคยทำอาชีพอะไรมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีเจ้า ชื่อเขมิกาปวงจักทานะเจ้า อายุ 61 ปีค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้รับราชการอยู่ที่เทศบาลตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนรับราชการเมื่อประมาณอายุ 30 นะคะ มีอาการเริ่มแรกนี่คือเป็นภูมิแพ้มาก่อนค่ะเป็นหวัดบ่อยค่ะเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินยาของหมอก็กินยาโรงพยาบาลของหมอก็เป็นหายๆค่ะ
จ้ะ
พอหมดฤทธิ์ยาก็เป็นแหมเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
เจ้าแล้วก็ หลายๆปีมาก็เริ่มเป็นหอบหืดเจ้า
อืม
ก็กินยาโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะคะ คือถ้าเรากินแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าหมดฤทธิ์ยาอย่างก็เป็นแหมเนี่ยค่ะ
ก็คือเราก็มีการดูแลตัวเองก็คือมีการไปหาคุณหมอเป็นประจำ
ค่ะ ไปมาตลอดนะคะ
ค่ะอาการของเรามันจะเป็นยังไงบ้างคะ
หอบหืดนี่มันจะหายใจขัดๆนะคะ
ค่ะ
ทำมันยังก็เหนื่อยอะค่ะ
อือฮึ
เจ้า
นะ
หมอก็ให้อันพ่นยาแล้วก็ฉีดยาตัวเองอะค่ะ
อือฮึแล้วตอนที่มันเป็นหนักเนี่ยมันเป็นหนักยังไงบ้างคะ
ค่ะ เป็นนักนี่คือตอนหลังเกษียณแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่
อืม
1 ตุลา 2565 นะคะ
ค่ะ
พอหลังเกษียณแล้วก็เริ่มเป็นเยอะเลยค่ะ เป็นเยอะชนิดที่ว่า 2-3 วันก็ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ถ้ายังที่ดีที่สุดนี่ก็คือถ้ามาอยู่บ้านนี่ได้ประมาณ 12 วันบ่เกินนี้ค่ะ ต้องไปโรงพยาบาลอีกอะค่ะ ต้องบางทีก็ไปนอน 4-5 วันค่ะ หรือว่าบางครั้งก็แค่ 2-3 วันก็ต้องไปอีกค่ะ แต่ว่าถ้านานที่สุดตอนไม่ได้กินอาหารเสริมนี่คือประมาณ 12 วันเนี่ยค่ะ
สภาพจิตใจของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ แย่มากเลยค่ะ รู้สึกท้อแท้แบบไม่ค่อยมีกำลังใจค่ะ เคยแค่คิดสั้นเหมือนกันเนี่ยค่ะ แบบว่ามันทำอย่างไม่ได้เลยเนาะ ว่าชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป ตลอดไปกาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบ่กล้าจะทำอะหยังคิดจะทำอะหยังหลังเกษียณนี่ก็บ่กล้าค่ะ
ค่ะ
บ่กล้าจะลงมือเพราะว่ากะเดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเนี่ยค่ะ
มันเหนื่อยด้วยใช่ไหมคะ
มันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อยทั้งกายและใจเนาะท้อแท้มากเลยค่ะ
อืม อือฮึนอกจากที่เราไปหาคุณหมอเราหายอย่างอื่นไหมคะที่แบบว่าจะทำให้เราหายจากโรคนี้
ค่ะ ก็ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะออกกำลังกายค่ะ
อืมมีการออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกาย เดินอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่มันก็บ่ค่อยดีขึ้นน่ะค่ะ
อืม
ทรงอยู่อย่างนั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นๆหายๆอะค่ะ
อืมนะคะก็คือเป็นหนักมากเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าจนถึงขนาดจะต้องแบบอยากจะคิดสั้นเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงมาไงคะถึงมาเปิดใจให้ Balance Your Core
อ๋อ พอดีตอนที่ทำงานน่ะค่ะ น้องเมย์เปิ้นเคยแนะนำ
อืมค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้ให้นะคะ บาลานซ์ยูคอเนาะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นบ่ได้เปิดใจค่ะ
ค่ะ
คิดไปเองว่า เอ๊ะ เราเป็นมาเมินละมานานละ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยเราได้จริงเหรออย่างไรนะคะ
อาค่ะ
คิดจะอ่านแล้วทีนี้ เอ๊ะมันเป็นมาหายสักเทื่อเนาะ ก็เลยว่าลองดู ลองกินดูค่ะ
ค่ะ
ก็ดูรีวิวดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เจ้าดูอันของบริษัทการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นานไหมคะกว่าที่เราจะเปิดใจตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นนักๆนี่ได้6 เดือนเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตุลาถึงมีนาเลยค่ะ
อืม
ปลายมีนาเลยตัดสินใจว่าเราจะลองกินดูละดูมันจะเป็นอย่างไรค่ะค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ
มันมีทางอื่นแล้วลองกินดูเราว่าน้องเมย์ว่าดีจะอันจะอี้อะค่ะ
อืม แล้วเรื่องราคาเนี่ยมีผลต่อเราไหมคะเพราะว่าราคาก็
อ๋อ
ราคาสูงไหมอะ
ค่ะค่ะบ่สูงค่ะราคาบ่สูงถ้าเทียบกับว่าทำให้เราหายอย่างชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม ถ้าราคา
เจ้า
ทำให้เราดีขึ้นให้เราหายอะลองดูก็ได้ครั้งแรกสั่งมากี่กระปุกคะ
เจ้า เจ้า ครั้งแรกเลยนี่ซื้อตอนนั้นโปรโมชั่นนะคะ 2 แถม
ค่ะ
1นะคะ
ค่ะ
ซื้อมาเลยเพราะว่าน้องเมย์บอกว่าถ้ากินนี่จะต้องกินติดต่อกันถึงจะได้ผล ก็กลัวขาดตอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยลองดูเซตหนึ่งก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาให้กินครั้งแรกกินกี่เม็ดคะ
กินอาทิตย์แรกนี่กิน เช้ากับ ก่อนนอนนะคะวันละ2
อาค่ะ
ครั้งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาทิตย์หนึ่ง
แล้วพอเริ่มกินกี่กระปุกคะถึงรู้สึกว่าเอ้ยร่างกายเรามันดีขึ้นรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ ตั้งแต่กระปุกแรกก็รู้สึกว่าดีขึ้นเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันบ่ค่อยหอบบ่ค่อยหอบอย่างแล้วอะค่ะเจ้า
อืมนะ
แล้วก็อันกระฉับกระเฉงค่ะ ทำอะไรอย่างนี้กระฉับกระเฉงมีกำลังวังชาอะค่ะ
จาก ที่เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนอา
ค่ะ แต่ก่อนนี้รู้สึกเหมือนอ่อนเหมือนอย่างเงี้ยค่ะบ่ค่อยมีเรี่ยวแรงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอาการหอบหืดก็ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วพอกินมากระปุกที่2กระปุกที่3เรื่อยๆเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ
อืม
นับตั้งแต่กินมาถึงปัจจุบันนี้ก็5 เดือนกว่าแล้วค่ะที่ไม่ได้ไปฉุกเฉินเรื่องหอบเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
นะคะก็ยังไม่ได้ไป เข้าฉุกเฉินไปหาคุณหมอเลยโอ้ดีมากๆเลยนะคะไหนๆวันนี้เราก็มาภาคเหนือแล้วนะคะแล้วก็ชิวเชื่อว่ามีหลายคนนะที่ทรมานจากอาการหอบหืดนะคะอยากจะให้คุณพี่นะคะฝากอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้คนที่เป็นเนาะค่ะ ลองเปิดใจนะคะ
ค่ะ
กินบาลานซ์ยูคอนี่นะคะเหมือนพี่ตะกอนเนาะพี่ก็ลองเปิดใจดูก็ดีจริงๆค่ะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็เรื่องหอบนี่ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลแหมเลยอะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะจากคนที่เคยแบบว่าทรมานมากเลยจนถึงขั้นคิดสั้นนะคะแต่ตอนนี้ร่างกายกระฉับกระเฉงไม่ต้องไปฉุกเฉินแล้วที่โรงพยาบาลแล้วนะคะก็วันนี้ชิวก็เลยนะคะเอาตัวบาลานซ์ยูคอนะคะมาดูแลสุขภาพให้คุณพี่นะคะต่อเนื่องกันไปเลยนะคะบาลานซ์ยูคอเต็ม10คะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
ค่ะ ค่ะ ให้10 คะแนนไปเลยค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะก็ฝากไว้นะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาของโรคหอบหืดนะคะแล้วมาเจอคลิปนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับคุณนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆอะไรนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะที่เพจของบาลานซ์แบรนด์แล้วก็ตัวบาลานซ์ยูคอนะคะสามารถสั่งซื้อนะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยวันนี้นะคะชิวกับคุณพี่เขานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย